แต่แกอย่าลืมจ่ายค่ายาให้พี่ด้วยนะเว้ยอู้
แม่คะ แม่แนะนำคนอะไรมาให้หนูคะเนี่ย หน้าตาเนี่ยก็ดีนะคะ แต่ว่าสมองเนี่ยปัญหากับ
นี่มันรังแกลูกเหรอ เดี๋ยวแม่หาคนใหม่ให้
พอเลยค่ะแม่ แม่คะ หนูขอร้องเลยค่ะ เลิกหาผู้ชายลูกมหาเศรษฐีมาให้หนูสักที แค่นี้นะคะ ฮัลโหลค่ะเฮีย รถของฉันซ่อมเสร็จหรือยังคะ
ขอโทษทีนะครับคุณลูกค้าพอดีช่วงเช้ามีเด็กลางานไปหนึ่งคน ก็เลยไปส่งรถให้ไม่ทัน เดี๋ยวยังไงถ้าเด็กกลับมา ผมจะรีบให้เขาเอาไปส่งเลยนะครับ ยังไงรบกวนคุณลูกค้าช่วยส่ง location มาให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารถเสร็จแล้วเนี่ย ส่งมาให้ฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงฉันส่ง location ให้ค่ะ
อ้าวพวกกลับมาพอดี ลูกค้าเขาจะใช้รถ นายเอารถไปคืนให้ลูกค้าด้วย
ได้ครับเฮีย เดี๋ยวเฮียส่ง location ให้ผมด้วยนะครับ
ได้
สวัสดีครับคุณลูกค้า ผมอยู่หน้าตึกแล้วนะครับ
อ้าว คุณนี่เองอ่ะ นี่คุณไม่ใช่
อ้าว นี่มันซีนี่นา ตั้งแต่เลิกกับฉันไปเนี่ย ก็ยังอยู่ตัวคนเดียวยังโสด สงสัยไม่มีใครเอาใช่ไหม
เบฟ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ คนที่เบฟบอกว่า ไม่มีความเป็นกุลสตรี จืดชืด
ดูๆไปแล้วเนี่ย คงจะเป็นผู้หญิงหน้าโง่คนใหม่ ที่มาช่วยคุณใช้หนี้การพนันสินะ
นี่เธอพูดอะไรอะฮะ เธอรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย ฉันเป็นถึงนักธุรกิจใหม่ไฟแรง แล้วก็มีคนที่รักทั้งสวยทั้งเก่ง ใช่ไหมบี
ใช่ค่ะเบฟ เพราะเราสองคนเหมาะสมกันยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยกซะอีก
ผู้หญิงปากเสียอย่างเธอเนี่ย โสดก็ไม่แปลก เพราะไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ยเขาอยากคบกับเธอหรอก
ใครบอกล่ะ ว่าฉันไม่มีแฟน นั่นไง แฟนของฉัน